กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพ้อครับบ่าวพาเลาะพาไหล อยู่สโมสรอดอยากครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวพาเลาะพาไหลว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ความคืบหน้าของสโมสรอดอยากเฮา กะไปฮอดไสกะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไป สวีดัสสวัสดีครับ เป็นจังไดเนาะฮอดไสแล้วมื้อนี้
สวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮา
สวัสดีครับเป็นได คืบหน้าไปฮอดไสแล้วมื้อนี้
คืบหน้ามาหอดอยู่หมองนี้แล้ว
กินอุ้ยบ่แม่น
ลุก
<laughs> บ่แม่นเด้อพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นครับผม
เบิ่งกูแล้ว
สำหรับมื้อนี้เนาะ ทำอะไรพี่
แพ้แพ้แพ้
ทำแพแพลอยแพใช่ไหม
ทำแพ้เนี่ยว่ะเอง
ตอนนี้ต้องเอาลงให้ได้
เอาลงให้ได้ กะมื้อนี้เด้อครับไปได้ถังมาใหม่ ว่าสิเฮ็ดแพ ยื่นออกไปจากตรงนี้เด้อพี่น้อง
กูนะเว้ย
นี่ครับ ต่อออกไปนี่ ต่อออกไปนี่เลยพี่น้อง กะคิดว่าเสียมันท่านร้อยกระทงแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม นี่เนาะ ได้มาประมาณยี่สิบถัง ครับผม ลูกพี่ใหญ่ครับ บางกำลัง
เข้าฮอตแล้วนะ
ประกอบเลยพี่น้องเนาะ หาเบิ้งเด้อพี่น้อง สำหรับความคืบหน้าของสโมสรเฮา เบิ้งฟังพุ่นเลยพี่น้อง
ของฟรีก็มี
เบิ้งฟังพุ่นเลยครับ
ของฟรีอะ
เบิ้งพุ่นเลยพี่น้อง กะ เอารถแมคโครมาลงนะครับรถแมคโครมาลง มาถม นี่แหละครับเริ่มจากขอบ อีกฝั่งทางนี้แหละครับเริ่มจากสวนผักไปเนาะ ตรงโซนตรงนี้จะเป็นสวนผักต่อยาวไปพุ่นเลยพี่น้องพูนไปเลยยาวเลย ครับผม ถ้าติดตามเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องว่ารูปแบบโครงสร้างสิมาเป็นจังไดแต่ว่ามื้อนี้ พี่ท่อนบอกว่าหัวหน้าสโมสรบอกว่า จังใดก็ต้องเอาแพลงให้ได้เนาะ ก็ หลังจากทีมงาน ภาคเกษตรนะครับนี่ที่ลอยอยู่นั่นเอาไปลงไปปล่อยนะครับลงปล่อยข้างล่างปล่อยลงน้ำ นี่นะฮะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับเป็นแถวสิเป็นแถวไป ถ้าเบิ่งตอนมันขึ้นหลายๆเด้อพี่น้อง ว่ามันสิ เป็นจังใด ครับผม เบิ่งน้ำกันเด้อครับ นี่ฮะ กำลังขึ้นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำกัน กำลังขึ้นโค้งนะพี่น้องเนาะ ขึ้นโค้งถังยี่สิบห้าลิตรมาจากสาเซิงเศร้าเลยครับ นี่นะครับ พากันอยู่สี่แล้วพี่น้อง ปีใหญ่กำลังจัดการ วันนี้ก็สมาชิกหลายจังน้อยพี่น้องมาร่วมตัวกันเนาะวันอาทิตย์ มาเล่นมาเยี่ยมมายามกัน เดี๋ยวบ่าวพาเลาะสิพามาเบิง สำหรับ รถแมคโครที่เขามาขุดเด้อพี่น้อง เบิ่งการเปลี่ยนแปลงของสโมสรต่อไป นี่ก็จะเป็น สวนผักครับผม สวนผัก กะในมือข้างหน้าก็มันก็สิต่อไปพุ่นนะพี่น้อง ต่อยาวไปพุ่น อ้อมสาเลย ไปยาวเลยพี่น้อง พุ่นละ เบิ่งเอาพุ่นรถแมคโครอยู่พุ่น สำหรับสโมสรเฮาเนาะก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อพี่น้องเริ่ม ที่แบบว่ามีเอกลักษณ์เป็นของสโมสรแล้ว ก็เมื่อ ข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่งนำกันเด้อว่า มันสิออกมาในรูปแบบใด ก็บ่าวพาเลาะสิให้ ทยอยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปความคืบหน้าของสโมสรเนาะว่า มันสิ เป็นจังไดในมือข้างหน้า สิงามหรือว่าสิขี้ลายลงหรือว่าจังไดติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะพี่น้องบ่าวพาเลาะพาไหล ก็ ถ่ายมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้ามาติดตามเบิ่งกันใหม่เด้อพี่น้องว่า แพเฮาสิเป็นในรูปแบบใด รอติดตามครับ สวีดัสสวัสดีครับ
เบาเบาเด้อ ลอยลอยลำไปเลย
ว่าต้นนั้นหาล้มล้มต้นต้นนั้นล้ม
ก็ซับข้างน้ำไปนี่ สับไปก่อน เออ โอ้ เดินได้เลย เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว